จะพาทุกคนมาบุกโรงงานข้าวตาฉัตรมาดูกระบวนการผลิตและเทคโนโลยีที่ทำให้ข้าวสดใหม่ และจะเอาข้าวไปหุงกินที่บ้านทำเมนูอร่อยๆกินด้วย เรียนรู้ความเป็นมาของโรงงานข้าวตาฉัตรกันก่อน เวลาไปเดินดูเนี่ยจะได้อินและเข้าใจ
พาไปชมห้องเย็นเก็บข้าวหอมมะลิใหม่
เก็บข้าวด้วยเทคโนโลยีความเย็นที่ สิบห้า องศา ทำให้เราได้กินข้าวสดใหม่สม่ำเสมอตลอดปี อื้อหือ หอมทะลุแมสเลย นี่คือห้องเก็บตัวอย่างข้าวมีเยอะมากๆ มาดูห้องแลบกันบ้าง นี่คือการวัดความนุ่มเหนียวของข้าวด้วยเครื่อง อาร์ วี เอ และนี่เป็นการตรวจสอบความสดของข้าวด้วยสารละลาย indicator ข้าวที่สดจะมีน้ำยาสีเขียวเข้ม ข้าวหอมมะลิใหม่จะรู้สึกสะอาดลื่นมือ ได้เวลาชิมข้าวแล้วงำอื้อหืออร่อยเหนียวนุ่มจริงๆ
ล้างมือทำความสะอาดกันก่อน
ต่อไปจะพาไปดูลายผลิตข้าว เขานำข้าวมาบรรจุในถุงเมทัลไลซ์ที่ช่วยรักษาคุณภาพและความสดใหม่ ทำให้ผู้บริโภคได้รับประทานข้าวหอมมะลิใหม่ตาฉัตรที่มีความหอมอร่อยนุ่มเหนียว แพ็คออกมาเป็นถุงพร้อมส่ง ขอบคุณมากๆนะครับ เอาข้าวไปหุงที่บ้านกัน มาแล้ว ได้สูตรหุงข้าวมาด้วย ข้าวหนึ่งส่วนต่อน้ำ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ส่วน แล้วเราก็จะทำข้าวปลาแกะกันครับ ปลานิลสดๆนำไปทอดกับพริกน้ำปลารสเด็ด น้ำลายไหลแล้ว ข้าวสุกแล้วครับ โอ้โห นี่ไง น่ากินไหม ข้าวเรียงเป็นเม็ดสวยงามจริงๆเลย ปลาแกะวางเรียงบนข้าวร้อนๆ ราดน้ำพริกน้ำปลา น้ำลายผมนี่ไหลแล้วงำ
ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรถุงนี้คุ้มค่าจริงๆ
หนึ่งถุง ห้า กิโลกรัมแบบนี้ หุงได้ถึง เก้าสิบ จาน ตกจานละ สอง บาทกว่าเอง ต้องมีติดบ้านไว้แล้วละครับ